สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูต่ายเบญจวรรณค่ะ หนูจำกันได้ไหมลูกว่าสระในภาษาไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่รูปแล้วก็กี่เสียง สระในภาษาไทยมีทั้งหมด 21 รูป 32 เสียงใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย ทีนี้นะลูกป.1 ให้หนูเตรียมแบบฝึกหัดของหนูขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ แบบฝึกหัดเล่มสีฟ้านะลูกนะ ให้หนูเปิดไปในหน้าที่ 37 ค่ะลูก แล้วหนูก็จะเจอสระตัวหนึ่ง สระตัวนี้นะคะ เขามีชื่อเรียกว่าสระเอ หนูลองพูดตามครูสิลูก สระเอ เก่งมากๆเลย ซึ่งสระเอนะลูกนะ เขาคือสระเสียงยาว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนสระเอกันเลยค่ะว่าเขาเขียนกันยังไงสำหรับสระเอนะลูก ให้หนูนะ วงกลมหัวก่อนนะคะ ค่อยๆวงกลมแล้วก็ลากขึ้นไปตรงๆแบบนี้เลยค่ะ สระเอนะคะ จะอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะ พยัญชนะจะอยู่ด้านข้างนี้นะลูกนะ สระเอเป็นสระเสียงยาวเก่งมากเลยค่ะ เมื่อหนูรู้วิธีการเขียนสระเอเรียบร้อยแล้ว ให้หนูกลับมาในแบบฝึกหัดของตนเองในหน้าที่ 37 หนูกลับมาเขียนสระเอของตัวเองตามจุดที่ครูได้จุดไว้ให้เลยนะลูก เขียนสวยๆนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเลยนะลูกนะ ก่อนที่หนูจะไปทำในแบบฝึกหัดถัดไปค่ะเอาละค่ะ เมื่อหนูเปิดมาในหน้าถัดไป หนูก็จะเจอแบบฝึกหัดหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ก่อนที่หนูจะไปเขียนแล้วก็ไปตกแต่งให้หนูมาอ่านกับครูก่อนนะลูกนะ เรามาดูตรงที่เป็นกรอบสีส้มนี้ก่อนนะคะ มาอ่านพยัญชนะต้นตามครูก่อนนะลูก ครูอ่านก่อนแล้วหนูก็อ่านตามนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก ร ว ข ท ย ล เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อเราอ่านพยัญชนะต้นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำพยัญชนะต้นมาผสมกับสระเอข้างหลังนี้นะลูก เรามาอ่านไปพร้อมกันเลยค่ะ ก ก เอ เก ร ร เอ เร ว ว เอ เว ข ข เอ เข ท ท เอ เท ย ย เอ เย ล ล เอ เล เก่งมากๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาอ่านฝั่งสีน้ำเงินไปด้วยกันเลยค่ะ มาอ่านพร้อมกันเลยนะลูกนะ หนูชี้ให้ถูกนะคะป.1 มาเริ่มกันเลยค่ะ งอ งอ เอ เง หอ หอ เอ เห ปอ ปอ เอ เป พอ พอ เอ เพ ซอ ซอ เอ เซ ตอ ตอ เอ เต อ อ เอ เอ เก่งมากๆเลยค่ะ แต่เอ๊ะเหลือนี่หนึ่งคำใช่ไหมคะ คำนี้จะอ่านว่าอะไรนะ อันนี้คือสระอะไรนะลูก สระอะใช่ไหมคะ อันนี้คือสระเอ ถูกต้องไหมลูก เรามาสะกดไปพร้อมกันเลยค่ะ ทออะทะ ลอเอ เล ทะเล เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อหนูอ่านกับครูเรียบร้อยแล้ว ให้หนูกลับไปเขียนสวยๆเลยนะลูกนะ ให้สวยกว่าของครูเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยๆเลย ครูเชื่อว่าป.1 ของครูเนี่ยตั้งใจทำงานแล้วก็ระบายสีสวยเขียนสวยทุกคนค่ะ สู้ๆนะคะลูกเอาละค่ะ เมื่อหนูทำแบบฝึกหัดชุดเมื่อกี้เสร็จหนูเปิดมาหนูก็จะเจอแบบฝึกหัดชุดสุดท้ายของสระเอแล้วนะคะลูก เขาให้หนูทำอะไร เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนด เติมลงใต้ภาพด้านล่าง ก็คือให้หนูเลือกคำเหล่านี้ใช่ไหมลูก เติมลงใต้ภาพให้ถูกต้อง แต่ก่อนที่หนูจะเติมเนี่ยหนูต้องอ่านให้ได้ก่อนใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ให้หนูมาอ่านไปตามครูนะคะ ครูอ่านก่อนแล้วหนูก็อ่านตามนะลูกนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ทออะทะ ลอเอเล ทะเล ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา กอเอเก รอเอเร เก เร วอเอเว ทออีที เวที วอเอเว ลออาลา เวลา เก่งมากเลยค่ะ ซอโอโซ ซอเอเซ โซเซ เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อหนูอ่านกับครูเรียบร้อยแล้ว ทีนี้หนูก็รู้แล้วว่าคำแต่ละคำเนี่ยตรงกับภาพไหนถูกต้องไหมคะ หนูนำคำข้างบนนี้ลงไปเติมได้เลยนะลูกนะ สู้ๆนะคะ ตั้งใจทำ ตั้งใจเขียนแล้วก็ระบายสีสวยๆนะคะ ครูยังเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเลยค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับสระเอ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยลูกทำได้ไหมคะ ครูต้องขอชื่นชมหนูทุกคนเลยนะคะ ที่หนูเนี่ยตั้งใจทำงานแล้วก็อ่านไปพร้อมกับครู ช่วงนี้นะคะ หนูก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย